มาแล้ว มานานๆมาทีมาช่วยแก
ช่วยแกนานๆมาทีไปมาก็มาทุกวันเลยนะทีนี้
ครับนี่มาช่วย ทุกเส้นครับ
แกสุขเสร็จแล้วก็มันได้ทำแล้วใช่ไหม
ครับ
นะคะ ไม่ใช่ปั้นแต่ช้างเนาะ
ครับทุกอย่างครับ
ม้าเสือทุกอย่างปั้นได้หมดเลยนะคะพญานาคก็ปั้น
ครับ
นะทุกคน นะ สวัสดีนะคะ44ท่านแล้วนะคะแป๊บเดียวนะทุกคน เก็บเดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมว่าถามช่างนะคะต้องปั้นต้องเอาที่ใจด้วยนะคะเหมือนเราลงสีนะคะก็มันจะมีหนักมีเบาแต่นี่มาทำแบบตามสบายไม่ต้องเกร็งใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะเกิดเป็นธรรมชาติเลยเพราะว่าดูที่เขาลงสีไว้นะทุกคน เขาทำได้ smooth มากเลยนะทุกคน smooth มาก เนี่ยชื่นชมเลยชื่นชมฝีมือช่างเลยนะคะ แวะมาชมงานฝีมือได้นะคะ ถนนศรีธนามิตรนะคะ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะตรงข้ามหมู่บ้านธัญพรนะคะก็เยื้องๆกันเข้ามาศรีธนามิตรเลยหาได้ง่ายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะคุณนา วินด้าใช่ไหม สวัสดีค่ะแอม เราวอ is elephant นะ <laughs> อ้าวฮัลโหลฮัลโหล everyone hello my friend ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ แอดมินก็ speak English ไม่ค่อยถนัดนะทุกคน <laughs> จะรู้เป็นบางคำนะคะ thank you นะคะขอบคุณที่แวะมาชมนะคะสวัสดี55ท่านด้วยนะคะโอ้เพื่อนเข้ามาเยอะเลยเราจะเก็บบรรยากาศนะคะตามติดคือเรามาตั้งแต่ปั้นวันนั้น ช่างยังไม่ได้ทาสีนะคะทุกคนแล้วก็เราก็มาไลฟ์แบบสีเหลืองให้ชมอันนี้ลงสีแล้วพร้อมที่จะส่งวันที่16นะคะงานกำลังพอดีมาตอนเช้าเมื่อวานฝนตกเนาะพี่เนาะนาเนาะเราก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำให้ดูวันนี้ก็เลยมาอยากมาเห็นว่าช่างทำจริงๆไหมทำช้างด้วยความรักนะคะทุกคนใส่ใจเนื้อหารายละเอียดมากๆเลยนะคะแกบอกว่าไม่ต้องเกรงนะคะทำอะไรไม่ต้องเกรงทำให้สบายๆจุดที่เกิดมาเหมือนธรรมชาติก็จะเหมือนว่า ทำไมปั้นช้างได้เหมือนธรรมชาติมากนะคะ งายาวเลยนะคะทุกคนนี่ ก็ thank you นะคะ thank you so much for watching ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านชาวต่างชาติชาวต่างประเทศชาวไทยทุกคนที่แวะเข้ามานะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Elephant Elephant สุรินทร์ Thailand นะคะ from Elephant สุรินทร์ Thailand I'm from สุรินทร์ Thailand นะคะที่นี่สุรินทร์ประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นเมือง Elephant แดน Elephant Big Elephant นะคะ <laughs> ช้างใหญ่นะทุกคนโอ้นะคะ ขอบคุณนะคะ thank you ขอบคุณ thank you so much for watching ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน เข้ามากดไลค์กดแชร์กันรัวๆไปเลยนะคะ นี่วิถีคนปั้นช้าง ปั้นช้างกับมือนะคะ ปั้นช้างกับมือนะคะ กับหัวข้อของเรา ปั้นกับมือจริงๆนะคะทุกคน เนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วเรามาดูนะคะว่า ตอนยกขึ้นนะจะขนาดไหน ตอนปั้นก็ยังขนาดนี้แล้ว ถ้ายกขึ้นถ้าสมัยทุกวันนี้เขาเอาเครนยกมันก็จะง่ายนิดหนึ่งนะ แต่ก็เอาไปตอนที่เราขึ้นนี่แหละ เรากลัวระวังตอนที่ขึ้นรถนี่แหละ นะคะ ทุกคน อันนี้ช้างนี้3 เมตร 20นะคะ ตัวนี้นะคะ ช้างที่เราเห็นนี่ช้างพลายนะคะ ทุกคน อันนี้ช้างพลาย นะคะ เอาไปถึงที่ ช้างสองเชือก ช้างครอบครัวนี้ จะเอาไปจังหวัดสกลนครนะคะทุกคน สกลนคร เห็นพ่อบอกว่าจะไปจังหวัดสกลนคร เราจะดูช้างตัวเมีย ดูง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็น พ่อไองานี่เขาไม่ได้เรียกงาเลยเนาะเขาเรียกอะไรนะช้างตัวเมียน่ะเขาจะเรียกอะไรนะ มันเขาไม่ได้เรียกงา มันเขาเรียกอะไร <coughs> เอ็นมินก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นงาสั้นๆนี่เขาอันนี้ของเขานะคะ เนี่ย ถ้าช้างตัวผู้จะเป็นงายาวนะคะ เนี่ยช้างพัง ถ้าตัวเมียเขาก็จะเรียกช้างพัง พังนะคะ พังแก้วพังดาวพังอะไรนี่แหละ ถ้าช้าง ตัวผู้เขาจะเรียกช้างพลายนะคะ คชสารช้างใหญ่นะทุกคน สุรินทร์ elephant นะคะ elephant สุรินทร์ไทยแลนด์นะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมเดี๋ยวแอดมินจะเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ในการลงสีของช่างเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมด้วย